ประวัติความเป็นมาของจังหวัดยะลา คำว่ายะลา มาจากภาษาพื้นเมืองเดิมว่า ยะลอ ซึ่งแปลว่าแห ตามประวัติตั้งแต่สมัยสุโขทัย ถึงตอนต้นกรุงรัตนโกสินทร์นั้น เมืองยะลาเป็นส่วนหนึ่งของมณฑลปัตตานี ประวัติของจังหวัดยะลาในตอนแรกนั้น เกี่ยวเนื่องกับจังหวัดปัตตานี เพราะเป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดปัตตานี โดยในส่วนนี้คุณผู้ชมสามารถย้อนกลับไปชมคลิปประวัติศาสตร์ปัตตานีที่แอดปักหมุดไว้ในตอนนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งจะมีความเกี่ยวเนื่องและรายละเอียดต่างๆรวมอยู่ในนั้นด้วยค่ะ ในคลิปนี้เล่าประวัติจะกล่าวถึงยะลาตั้งแต่ที่ได้แยกตัวออกจากปัตตานี เพราะตั้งขึ้นเป็นจังหวัดอีกจังหวัดหนึ่งต่อไป การที่แยกหรือตั้งยะลาขึ้นเป็นเมืองหรือจังหวัดนั้น ในครั้งแรกเห็นจะเป็นด้วยมีพระราชประสงค์เพื่อสะดวกในการปกครอง เพราะตามประวัติที่กล่าวมาในจังหวัดปัตตานี สมัยที่ยังไม่ได้แบ่งแยกเป็นบริเวณเจ็ดหัวเมืองนั้นใหญ่โตมาก และชาวปัตตานีแสดงอาการที่จะไม่ยอมขึ้นกับไทยหลายครั้งหลายครา เช่นไม่ยอมส่งเครื่องราชบรรณาการบ้าง ก่อการกบฏบ้าง สุดแต่อำนาจทางเมืองหลวงแสดงท่าทีอ่อนแอลงเมื่อไหร่ เมื่อนั้นปัตตานีก็จะแสดงอาการที่จะไม่ยอมขึ้นแก่ไทยขึ้นมาทันที ดังนั้นเพื่อกระจายกำลังของปัตตานีให้อยู่ในความควบคุมของคนหลายคน ไม่ให้อยู่ในอำนาจของคนคนเดียวดังแต่ก่อน รัชกาลที่สองจึงโปรดให้แบ่งปัตตานีออกเป็นบริเวณเจ็ดหัวเมืองคือ หนึ่ง ปัตตานี สอง ยะลา สาม ยะริง หรือยี่ริง สี่ ระแงะ ห้า รามัน หก สายบุรี เจ็ด หนองจิก แต่ละเมืองมีพระยาเมืองปกครองและขึ้นตรงต่อจังหวัดสงขลา เหตุที่ได้ขึ้นกับจังหวัดสงขลานั้น ก็เพราะว่าเมืองปัตตานีสมัยก่อนถูกแบ่งแยก ได้มีเหตุการณ์ก่อการกำเริบขึ้นเป็นครั้งสุดท้าย โดยพระยาปัตตานีเป็นหัวหน้า มีโตสาเยตชาวอินเดียร่วมเป็นกบฏในครั้งนี้ด้วย โตสาเยตคนนี้อ้างตนว่ามีเชื้อสายของพระมหัมมัดของผู้ก่อตั้งศาสนาอิสลาม และอ้างตนว่าเป็นผู้ทราบสัพพเวทมนต์ในทำนองอยู่ยงคงกระพันจนชาวปัตตานีหลงเชื่อ พระยาปัตตานีและโตสาเยตจึงได้คุมทัพเข้าตีเมืองสงขลา ซึ่งขณะนั้นพระยาสุวรรณคีรีสมบัติเป็นเจ้าเมือง ทางด้านสงขลาก็แต่งทัพออกตั้งรับ พร้อมกับมีหนังสือกราบทูลเข้ามาอย่างกรุงเทพขอกองทัพลงไปช่วย และแต่งหนังสือไปขอกองกำลังจากพระยานครพัฒน์เจ้าเมืองนครศรีธรรมราชอีกฉบับหนึ่งด้วย แต่กองทัพของกรุงเทพลงไปช่วยไม่ทันเวลา กองทัพของสงขลาและนครศรีธรรมราชได้ช่วยกันตีกองทัพของปัตตานีแตกเสียก่อนที่เขารูปช้าง โตสาเยตได้ถูกกองทัพสยามยิงเสียชีวิตในสนามรบ พระยาสุวรรณคีรีสมบัติได้ตามตีกองทัพของปัตตานีจนถึงเมือง และจับตัวพระยาปัตตานีได้จึงนำตัวส่งเข้ามาอย่างกรุงเทพ ความสามารถของเจ้าเมืองสงขลามีดังกล่าวนี้ จึงโปรดให้แบ่งปัตตานีเป็นบริเวณเจ็ดหัวเมือง แล้วขึ้นตรงกับสงขลา ซึ่งได้รับฐานะยกขึ้นเป็นเมืองเอกด้วย นี่คือการเกิดขึ้นของเมืองยะลาในชั้นแรก ตัวพระยาสุวรรณคีรีสมบัติก็ได้เลื่อนบรรดาศักดิ์เป็นเจ้าพระยาอินทรคีรีสมุหสงคราม รามราชภักดี อภัยพิริพรากรมพาหุ บริเวณเจ็ดหัวเมือง ขึ้นกับสงขลาเรื่อยมา จนถึงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า อันเป็นรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงจัดระเบียบการปกครองใหม่แบบมณฑล เฉพาะบริเวณเจ็ดหัวเมืองดังกล่าวนี้ จึงเปลี่ยนมาเป็นมณฑลปัตตานี แล้วจัดการเปลี่ยนแปลงเมืองต่างๆ ในบริเวณเจ็ดหัวเมืองดังนี้คือ หนึ่ง รวมเมืองปัตตานี เมืองหนองจิก และเมืองยะริง เป็นจังหวัดปัตตานี สอง รวมเมืองยะลากับเมืองรามัน เป็นจังหวัดยะลา สาม เมืองสายบุรียังคงเป็นจังหวัดตามเดิม แต่เมืองนี้ถูกยุบไปในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คือยุบเป็นเมืองตะลุบัน แล้วให้ขึ้นอยู่กับปัตตานี แต่แบ่งท้องที่ให้ขึ้นกับนราธิวาสบ้างบางส่วน ยะลาในสมัยที่กล่าวนี้ ตั้งที่ทำการศาลากลางจังหวัดอยู่ที่ตำบลยะลา ต่อมาย้ายมาอยู่ที่ตำบลสะเตง อำเภอเมือง และในเวลาต่อมาการปกครองแบบมณฑลก็ได้ถูกยกเลิกไป ยะลาก็กลายเป็นจังหวัดหนึ่ง ซึ่งขึ้นอยู่กับกระทรวงมหาดไทย จนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้